รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไม่พร้อมจะฟัง เมื่อรักเราแล้วอยากจบ ใช่ไหม ไม่อยากจะดึงรั้ง
โอ้ยกลับไม่บอกกันเลย โอ้ย
เฮ้ยทำไมยายไม่นาวไม่รับสายวะ ลองชวนเพื่อนไปหามันดีกว่า
เฮ้ยมะนาว
เฮ้ย เป็นไรเนี่ย
ลุกไหวหรือเปล่า
ปวดหัว ไม่ไหวแล้ว
ไปคลินิกดูไหมไปหาหมอ
เออ
ไปไปไป
ปะ พามันไปเถอะ
เออมึงต้องไปแหละนี่สภาพอย่างเงี้ย
ครับ นั่งนั่ง
อ้าวเป็นอะไรมาล่ะ
เพื่อนมันกินเหล้ามา2 วันติดมันเลยอาการเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้จัดหนักมาเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อะ ทีนี้เดี๋ยว จากที่ดูแล้วนะ ก็ กินไปเยอะเหมือนกันนะคนเนี้ย
ใช่กิน ทั้งเขาคออ่อนค่ะ
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวหมอจะจัดให้นะ จากที่ดูแล้วเนี่ยคือ เออ
เอา
เออ จากที่ดูแล้วเนี่ยคือ น้ำตาลในเลือดเนี่ยจะน้อยมากเลยทำให้
อืม
ขาดน้ำตาลแล้วทีเนี้ย ก็ต้อง ก็ต้องกินน้ำตอนนี้เดี๋ยวหมอจะหายาให้ก่อนจะจัดยาให้
โอเคค่ะ
อะ อันนี้ไปก่อน กินน้ำเยอะๆนะแล้วก็ พักบ้างนอนกลับไปนอนพักกินน้ำเยอะแล้วก็นอนพัก
โอเคค่ะ
จากการที่กินเยอะนะครับผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนนะครับ อย่ากินเยอะจนเกินไปกินแต่พอควรนะครับ ระวังด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่แค่คุณแค่คนเดียวที่ได้รับอันตราย คุณอาจจะทำให้เพื่อนต้องลำบากด้วยโดยการกลับบ้านอย่างเงี้ย คุณระวังด้วย ทำ อุบัติเหตุจากการเมาเหล้านี่มีเยอะมาก ดังนั้นผมขอให้ทุกคนกินอย่างพอควรด้วยครับขอบคุณมากครับ